เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นน้อง Zip ให้เพื่อนๆดูกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับน้อง Zip ของเราเองนะ มา เคของผมเองนะครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำคลิปแบบปกติแล้วนะครับ ก็ช่วยๆกันกดซับให้กันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะ ก็เกมนี้ก็จะเจอตัวแปลกๆค่อนข้างเยอะนะครับ มาเล่นในโหมดปกตินะครับ เกมนี้นะ เพราะว่า Zip มันโดนแบนนะครับในแรงนะ เลยมาเล่นแบบปกติให้ดูนะครับ โอ้โห โคตรเถื่อนนะพวกนี้หยิบ assassin มาเยอะเกิน สวย easy easy ครับ แต่บาฟ้ามา ก็คลิปนี้ก็จะไม่ทำเป็น VTuber แล้วนะครับ คือ เครื่องดูแลดูจะรับไม่ไหวนะครับ ทำแบบนี้สะดวกกว่านะ มูลาดโลมด้วยอ่ะเกมนี้ ลั่น skill 2นะครับ ว่าจะเอามาล้างสักหน่อย เดี๋ยวขอตัวกลับไปรีก่อนนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ assist ไป3ตัวแล้วนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะเดินเกมมาดีนะ เอ้า <laughs> วิ่งเข้าไปโดนผลักแบบนั้นก็ตายดิรอเลี้ยว โอ้ยโอ้ยโอ้โห แล้วน่าจะ flick ตั้งนานแล้วแฮะ แต่พลาดนะครับ รอเขาจ่าย skill หมดนะ ผมเป็นคนชอบล่อ skill ไว้ แต่ตัวเองรับไม่ไหว flicker ไม่ทันตายก่อนนะครับ เกมนี้ carry เราเอาไปยืน off วอต นี่ไงอม มันอยู่หรือเปล่านะ อ้าว เอลดอร์กิ้งใส่ ตายดิ สวยครับ วิ่งมามันก็โดนยัดดิครับ skin นี้ก็ รีบๆไปจับจองกันได้นะครับทุกคน คือมันลดราคาให้นะ คือแบบผมเป็น main Zip ผมรีบจัดเลยอะ 88 คูปองเท่านั้นนะครับ สามารถเลือกรับ skin ได้หลายๆตัวนะ มีใบชุดดำด้วยนะครับ โอเค ผมพลาดไม่ได้ครับ main Zip ผมอยากได้มานานแล้ว skin นี้ ในที่สุดก็มานะครับ รอคอยตั้งนานโอเค เดี๋ยวแต่ชุดนักฟุตบอลนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ skin Zip ไม่รู้จะเติมมาหรือเปล่านะ Valor Pass season นี้ น่าจะไม่เอานะครับ เพราะว่าไม่ชอบเล่น skin ชุดบอล skin นี้น่ารักสุดแล้ว ตึกตุย นี่คนเป็นหมื่นต้องจับจอง อมไป ตายดิ คนเป็น main พลาดไม่ได้นะครับ skin นี้ เรากลับไปรีก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ assist ได้มา6แล้ว มาได้ทางด้านล่างมาแล้วนะครับ ส่วน item แล้วก็พลังแฝงก็ตามนี้เลยนะครับ หรือใครจะเล่นเป็นพลังแฝงอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมจะเล่นเป็น Devil Awakening นะครับ เพื่อจะได้ลด cooldown skill 2ด้วยนะครับ เพื่อจะอมจบบ้านมันจะได้รี skill ทันนะครับ ก็เกมนี้ก็สามารถ combo กับซาต้าได้ด้วยนะครับ ถ้าซาต้าบินแล้วก็เราก็ไปอมนะครับ ไปอมกลับมานะ นี่ เดี๋ยวกิ้งยัดเลยเพื่อน ตันให้เอาให้ตายนะสวย มูลาดมันสับว่ะ ตายดิ แฮสซีไป8แล้วโคตรตึงอ่ะ จะไปไหน บินได้นะซาต้า อันตี10 วีนะครับ แลดูแบบนี้ ยังไง ฝืนกันก็ตายเปล่าอ่ะ ที่บ้านเพื่อน สวยงาม โอเค คุมแล้วคุมแล้ว ทำดีมากๆ เดี๋ยวกิ้งไปข้างล่างเลยดีกว่านะครับ อากาศหนาวเสียงผมอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ คือไม่ได้แบบลงนานด้วยแหละ เอ็ม มาบูได้ปะ เอาบูได้ปะ หายไปไหนหมดเนี่ย ไม่มีใครมาบูหรอ ไปเอา dark เลยก็แล้วกันเพื่อน ไปไปไป เดินไป สวย ซาต้า รออมรับอยู่ นี่ไง กิ้งไปแล้ว โอเค นี่ก็จะ combo ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้ซาต้าบินแล้วก็เราก็วิ่งเข้าไปอมออกมานะ จากไฟนะครับ จากในดงนะครับ ก็ combo นี้ก็เล่นได้ใน rank สูง ก็ได้นะครับ ถ้าใครมีซาต้าคู่ใจนะครับ ย้ำว่าต้องเล่นเป็นทั้งคู่นะครับ ถึงจะอยู่รอดนะ combo นี้ ต้องบินเป็นด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็ combo ซาต้าลูอี้ก็มีนะ combo นี้ก็คล้ายๆกันนะครับ โอเค อยากจะลองล็อกซี่กับ Zip อะน่าจะเถื่อนน่าดูนะครับ เดี๋ยวคลิปไหนว่างๆเดี๋ยวทำให้ดูเลย ได้ปะเพื่อน ยันมันได้นะ กิ้งปุ๊กปุ๊กชนสอง นี่ไงลิงก์ให้ด้วย เอาดิ มานะหมดล้อเลี้ยว ตีปกติได้ปะ สวยครับ ยังไงนะคอสโอเค โซโล่ได้นะ รอดตัวไป ก็สำหรับใครที่ตามมาจาก TikTok นะ ก็ช่วยๆกันกดให้กันด้วยนะ ยังไงนี่ อม ยัด ตาย สวยครับ perfect time nice นะครับ ไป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  ไม่มีใครมาเคลียร์เลย โอเค เขาเรียกว่าอะไร amulet หรือเปล่า ได้สร้อยลุยเลือดมาแล้วนะครับ นี่แหละ signature ของเรา ไอเทมที่แบบ เราจะสามารถเล่นใน fight ได้เรื่อยๆนะครับ แบบไม่ต้องกลับบ้านเลยนะ ยังไงซาต้านี่ เดี๋ยวผม combo โชว์ อมออกตึงๆ กิ้งไปทางนั้นแล้วกัน เอาซาต้ามันลงเครื่องตอนไหนเนี่ย โอเค โอ้ยรอเลี้ยว โอ้โห หนีเราอะรอเลี้ยวหนีเรา ตายครับ ไง ถ้าเล่นคอกันเนี่ยจะเล่นง่ายกว่านี้นะ เพราะว่าเขาไม่คอไง ถ้าคอกันเนี่ยผมจะบอกให้วิ่งมาหาผมเลยนะ ถ้าโดนแบบนั้นนะ เอามันมาแล้ว กิ้ง ซาตาบิน อดีตรออม อมออก นี่ combo ประมาณนี้ครับ ไปแล้ว มี amulet นะครับ ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ เดี๋ยวเดินรีเลือดแถวๆนี้ก็ได้ ดูดิ skin นี้เขาน่าเอ็นดูอ่ะ แบบตอกต่อยอ่ะ แบบตุ้งติ้งอ่ะ เฮ้ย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  เอลสูมานั่งซูมอะไรตรงนี้เพื่อน โดน Dimension Slash หัวขาดนะ ถอยก้อน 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 ใจเย็นๆ มันมาแล้ว ถอยถอย <laughs> มันมาแล้ว ตายนะ อมออก สวย ไม่อยากกิ้งอ่ะ ไม่อยากเสียติ กลับไปรีก่อนก็ได้มั้ง โดน Dimension แน่รอบนี้ แตกว่าละ เอาดิ กิ้งร้อยให้หนึ่งที ตาย ก็ซีซีก็ค่อนข้างปวดนะซิปนะ ซีซีแบบ เยอะมากอะทั้ง skill หนึ่งแล้วก็ skill ulti นะครับ แล้วมันใช้ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ใช้ได้เรื่อยๆนะ มันสามารถขัด skill แบบตัวละครได้หลายตัวนะครับ skill หนึ่งมันเลยแบบ ค่อนข้างโกงนิดนึงนะครับ บางตัวก็ขัดแบบ กันสถานะได้นะ โคตรน่ากลัว skill หนึ่งซิแบบขัดตัวล้างได้อะงงดิ ไม่มีใครปลาปากกระเป้า <laughs> skin ปลาปากกระเป้า <laughs> เรื่องนี้มีปีกด้วยนะปีกแบบกระพือ กระพือปีกตอนแบบเป็นวงกลม <laughs> โคตรน่ารักตาโลกด้วย นี่ไงตาแบบลูกกระตาออกมา นี่ ขึ้นได้เนาะขึ้นได้เนาะ อันนี้ มันเป้าตันได้ด้วยอันนี้ มีใครมาช่วยเป้ามีใครมาช่วยเป้าช่วยผมหน่อยโอ้โหช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยอ้าวตาย ฉันช่วยนายไม่ได้ขอโทษ sorry มาดิ ลิงไม่โดนไม่โดนสัก skill เลย ซาต้าเขาจะบินจังหวะนี้ ได้นะเอาป้อมกลางได้เปล่า ถ้าได้ป้อมกลางมีโอกาสอมจบได้สบายเลย ยังไงเราเรียกเราทำไงดี เราเรียกจะกลับมาดักดีกว่าไหมไม่ต้องกลับหรอกดักดีกว่า ตายแน่บอกเลยโอ้โหมันรู้นะเนี่ยนี่ไงลิงก์ เต็มที่เพื่อนล้างให้ด้วยอ่ะลำ สบายสบาย easy easy อ่ะยกล้อให้ด้วยลิงก์ให้ด้วยเอาดิสวย ทำดีครับช็อตนี้แบบตึงๆถอยก่อนถอยก่อนเพื่อน ได้อยู่นะ รอ amulet รีเลือดแป๊บ เราจะได้อมไปตีป้อมกลางให้มันแตกเลย มา อมคีบไปแล้วจ้าไปแล้ว เข้าป้อมกลางตีดิครับรออะไรล่ะใครจะตีก็ตีจังหวะนี้เอาให้แตก แตกปะ นี่ลิงก์ก็ด้วยหนึ่งที อมไม่โดน การสะบัดอมของเขาว่ะ โอ้ซาตาบินคู่ ได้นะเนี่ย อมจบได้นะ อมจบได้นะ อมคีบ เดี๋ยวย้ายไปเลนอื่นก่อนแล้วกัน นี่ อ้าวคีบมันทำไมเดินมาทางนี้วะ การคำนวณของฉันเอ้ยมีแวนการ์ดตัวหนึ่งเดี๋ยวเราเล่นกับแวนการ์ดเลยดีกว่า บอกเพื่อน อมจบอมจบ ลงคลิปนะครับเดี๋ยวเอาไปลง TikTok นะ ถ้าไม่บอกแบบนี้คือมันไม่รู้งานกันครับ ถ้าไม่บอกแบบนี้ ไม่รู้งานไม่รู้งาน โอเค เดี๋ยวกิ้งไปทำเลนอยู่ตรงนั้นแล้วกัน น่าจะ20 วิน่าจะทันนะครับเดี๋ยวอมคลิปไว้นะ เอ้านาคอนมาโยนเอ้า อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นาคอนมาโยนคืออะไรอ่ะงง ถ่วงได้นะเนี่ย ถ่วงได้ทันด้วย เอาดิ ทันนะ จริงอุตส่าห์ชงมาขนาดนี้ละ เข้าไปเลย ไม่มีใครมากันเข้าไปเลย ตีมังกรเชยอ้อย เดี๋ยวอมคลิปไว้ จบละ จบแล้วนะครับ อมคลิปไว้แค่นี้ก็จบละ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ โคตรจะตึงอ่ะ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน